ในการพัฒนาการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการระหว่างปี 2555 ถึง 2558 มุ่งที่จะจัดการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง กระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมทั้งภาคเมืองและภาคชนบท พร้อมจัดการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับทุกคน นำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งของประชาชน และมีความรู้เป็นทุนที่มีพลังในการต่อสู้กับความยากจน ภายใต้กรอบแนวคิดหลักคุณภาพและความเท่าเทียม โดยขยายโอกาสทางการศึกษา 4 โอกาสคือ โอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร โอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน โอกาสในการเพิ่มพูนและฝึกฝนทักษะ และโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากกรอบแนวคิดและยุทธศาสตร์ดังกล่าว สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จึงกำหนดนโยบายและจุดเน้น เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ 4 นโยบายเร่งด่วน 6 นโยบายต่อเนื่อง ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอำนาจเจริญ และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ ได้ดำเนินการและมีผลดังนี้ การเยียวยาฟื้นฟูหลังอุทกภัย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดหาวัสดุอุปกรณ์ พร้อมทั้งบุคลากร ในการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยหลังน้ำลด ในเขตพื้นที่ดอนเมืองและคลองสามวาอย่างเต็มศักยภาพและกำลังความสามารถ การจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้ดำเนินการประสานงานกับคณะกรรมการระดับจังหวัด และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ ในการขับเคลื่อนจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอำเภอละ2แห่ง การจัดการศึกษานอกระบบตั้งแต่แรกเกิดจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลพื้นฐานบุคคลตั้งแต่อายุ6 ขวบขึ้นไป เพื่อจัดทำฐานข้อมูลในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งขณะนี้ดำเนินการได้ประมาณ 20% ของจำนวนประชากร การส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการอ่านของประชาชน ได้ดำเนินการจัดหาสื่อในการจัดการเรียนรู้ ทั้งการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย รวมทั้งจัดหาหนังสือพิมพ์เพื่อส่งเสริมการอ่านของประชาชนในกศน.ตำบลทุกตำบล การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้ดำเนินการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับนักศึกษาทั้งระดับประถม ม.ต้น และม.ปลายจำนวน 11,049 คน การศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาหลักสูตรระยะสั้น ดำเนินการได้ 5,476 คน การศึกษาตามอัธยาศัยได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องสมุดประชาชนอำเภอทั้ง 7 แห่ง รวมทั้งห้องสมุดประชาชนจังหวัด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี และในศูนย์การเรียนชุมชนทุกแห่ง การส่งเสริมการเรียนรู้ของชุมชน ได้ดำเนินการและร่วมกับภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาที่ถูกคุมประพฤติ การสนับสนุนโครงการพิเศษ ได้ดำเนินการสนับสนุนการรับสมัครลงทะเบียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในจังหวัดอำนาจเจริญ มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 78,000 คนเศษ คิดเป็นร้อยละ 52 ด้านเทคโนโลยี ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลตำบล เพื่อติดตั้งระบบ Wi-Fi เพื่อให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในกศน.ตำบลทุกตำบล การยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประชาชนให้จบม.6 ภายใน 8 เดือนอย่างมีคุณภาพ ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์รับสมัครเทียบระดับการศึกษา โดยจัดตั้งศูนย์ประเมินเทียบระดับ 4 ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์อำเภอเมือง อำเภอเหลือมนาถ อำเภอพนา และอำเภอชานุมาน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอำนาจเจริญ ต่างผนึกกำลังเพื่อขับเคลื่อนภารกิจให้เป็นไปตามนโยบาย กรอบแนวคิด และยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต แก่เด็กเยาวชนและประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมอย่างมีคุณภาพ